ดีค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงของ Sayrung วันนี้เราขยายไปได้ทั้งหมดแปดขวด จากคลิปที่ Sayrung จะลงก่อนหน้านี้นะคะ โดยสี่ขวดทางด้านนี้ฝาเขียวค่ะ เป็นสูตรเข้มข้นประกอบด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะกะปิสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรสก็สองช้อนโต๊ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหัวเชื้อหนึ่งแก้วนะคะ อันนี้คือสูตรเข้มข้นนะคะ มาดูด้านนี้ค่ะ ด้านนี้สี่ขวดนะคะ คือสูตรอ่อนโยนค่ะ สูตรอ่อนโยนหรือสูตรเบาบางประกอบไปด้วยไข่หนึ่งฟอง ผงชูรสหนึ่งช้อนชา และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงหนึ่งแก้ว นี่ค่ะ แก้วไซส์นี้นะ โอเคไหม ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะคะ ตอนที่เริ่มต้นคลิปจะเห็นว่าเต็มขวดถูกไหมคะ พอ Sayrung ใช้ได้ประมาณสักเท่านี้ค่ะ เหลือเท่านี้ Sayrung ก็จะหยุดใช้แล้วนะ แล้ว Sayrung ก็จะเติมน้ำต่อ เพื่อที่จะขยายเขาต่อ แล้วก็มีหัวเชื้ออยู่ระเบียงหลังห้อง แล้วก็จะเทหัวเชื้อเติมต่อจากตรงเนี้ย มาจนถึงคอขวดเลยค่ะ ตรงเนี้ยหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงที่มันเป็นแล้วนะคะ มันจะไม่มีแก๊สละ เราก็สามารถที่จะเติมจนถึงเต็มคอขวดได้เลย เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการขยายสูตรเข้มข้น แล้วก็สูตรอ่อนโยนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ผลงานของ Sayrung นะคะ ก็เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์แล้วเอามาใช้เป็นหัวเชื้อได้อีกนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็ค่อยมารอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะแดงเมื่อไหร่ค่ะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนกับคุณจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ หวัดดีค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ Sayrung เป็นกำลังใจให้ Sayrung ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หวัดดีค่ะ